สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กศน.อำเภอพระยืน เดือนนี้เป็นเดือนมกราคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปี และในเดือนนี้เรามีกิจกรรมดีๆของกศน.อำเภอพระยืนมานำเสนอให้ได้รับชมกัน มาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ โครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การทำปุ๋ยหมักจากวัชพืชรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 19-26 มกราคม 2564 ณ กศน.ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน การทำสบู่จากฟักข้าวรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 19-26 มกราคม 2564 ณ กศน.ตำบลขำป้อม อำเภอพระยืน ช่างตัดผมชายรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 19-26 มกราคม 2564 ณ กศน.ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน การปลูกผักอินทรีย์รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 19-26 มกราคม 2564 ณ กศน.ตำบลบ้านต้น อำเภอพระยืน การตัดเย็บผ้าคลุมเก้าอี้รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม 2564 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 19-26 มกราคม 2564 ณ กศน.ตำบลพะบุ อำเภอพระยืน ในวันที่ 18 มกราคม 2564 ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ณ กศน.อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น และวันที่ 20 มกราคม 2564 กศน.อำเภอพระยืนต้อนรับคณะกรรมการนิเทศตรวจสอบแฟ้มเอกสารนักศึกษา จากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมเด่นๆของกศน.อำเภอพระยืนเราก็ได้นำเสนอจนครบแล้ว เดือนหน้าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรต้องรอติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดชอบกิจกรรมของเราฝากกดไลค์กดแชร์และฝาก Subscribe เพจกศน.อำเภอพระยืนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ